แป๊บนึงนะกินน้ำก่อน สวัสดีนะทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม The Grand Fleet กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ กิจกรรมเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้กันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน ดูเวลานะวันที่โห23 นาทีนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ พูดง่ายๆก็คือกิจกรรมนี้นะฮะ ต้องนี่นะครับถ้าใครอยากได้ตรงนี้นะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันจะทำการรีไหมหรือว่าจะได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับก็คือทำภารกิจประจำวันให้ครบทุกอันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า สิ่งนี้นั้นมันดียังไง นะครับทุกคน มา เราจะไปพร้อมกันแบบรวดเร็ว อุ้ย ยังไม่เสร็จ นี่เป็นไงฮะ กดรีไป รีแบบไม่เกรงใจใคร <coughs> ฮะ แค่นี้ โอเค ยังไม่หมดนะครับ ทีเดียวเลย จังหวะนี้มันต้องทีเดียวแล้ว โอเคมา ได้อะไรบ้างโอ้โห โอ้โห โอ้ย นี่ผมยังไม่หายไข้เลยเนี่ย <coughs> อันนี้ก็ต้องมาสู้ตัวนี้นะครับอ่ะยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอันนี้สู้กับอะไรอ๋ออันนี้ก็คือกดซื้อไปนะครับแล้วกด refresh หนึ่งทีกดซื้อไปแล้วกด refresh หนึ่งทีนะครับ งานนี้ easy easy จัดๆนะครับทุกคน นี่ ซื้อไปเลยนะครับไม่มีก็ข้ามไปนะครับแค่นี้ง่ายมากเสร็จแล้วกลับไปเอาของนี่ เรียบร้อยอันนี้อีกหนึ่งทีอ่ะสู้ไป เรียบร้อยเลย นะฮะอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่นะว่าสายเติมเนี่ยมันก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะฮะแล้วสายเติมเนี่ยก็ต้องเล่น easy กว่าอยู่แล้วนะครับแต่ทำยังไงล่ะครับที่เราถึงจะเก่งตามสายเติมได้นั่นก็คือ เติมตามไงครับ <laughs> เอาผมล้อเล่นนะก็คือเราก็แค่เล่นในโซนของเราก็พอนะครับเราไม่ต้องไปโซนสุลต่านหรือว่าโซนที่เขาเติมนะเราก็อยู่ในโซนที่พอไปถึงนะครับ ที่พอไปได้ดีกว่านะฮะไม่ต้องไปเติมแบบเขานะเพราะว่า พวกนั้นเขาเงินเขาเหลือนะครับ เรามาดูกันนะครับตอนนี้ก็ภารกิจผมเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองผสมดูอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาบอกก่อนว่าทำไมผมถึงเลือก ของพวกนี้นะครับทำไมผมถึงเลือกของแบบนี้นะครับทำไมผมถึงต้องเอาตัวนี้นะครับ เหตุผลมันก็คือนี่เลยนะครับให้ไปดูที่ตัวละครของเรานะครับ มี passive ใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับ นี่ก็คือไอเทมพิเศษอีกแล้วนะครับเพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตีนะครับแถมตอนนี้นะไม่แน่ใจว่าอาวุธเนี่ย เขาจะมีอัปเกรดขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่รู้เลยตรงนี้อีกนะครับที่จะต้องอัพฮาคิของเรานะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มจากตรงนี้กันก่อนนะครับนั่นก็คือตรงนี้เลยครับที่ผมเข้ามานะฮะตรงกิจกรรมตรงนี้ นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับปั๊บ ทีเดียวหมดแล้ว มีแค่นี้ รับนะครับเรากดสุ่มเสร็จแล้วเรารับนะครับ สุ่มได้อีกไหม สุ่มได้อีกไหม ยังขาดอีก20ไม่ได้หาจากไหนหาไม่ได้โอเคกดนี้เลย นี่ครับกดแบบรวดเร็วนี่อ่ะเอาอีก นี่ครับเป็นไง ถึงแม้ว่าเราจะกดหลายครั้งไม่ได้เราก็กดครั้งเดียวก็ได้ หมดแล้วโอเค นะฮะพอเราได้ตรงนั้นมาแล้วเราก็จะเอาของที่เราได้มาเนี่ยมาแลกตรงนี้นะครับนี่นะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละครับมันเราไม่ใช่สายเติมนะครับมันก็จะ ประมาณนี้ <laughs> อ่ะ ทีนี้ต่อไป โอ้โห มีเป็นขั้นด้วยนะประเด็นคือมีเป็นขั้นด้วยนะ ทีนี้ต่อไปนะครับเราก็จะมาตรงที่ซาโบะนะครับอันนี้นะฮะเป็นกิจกรรมการหมุนนะครับผมก็ได้ทำการหมุนไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือได้ตรงนี้นะครับ400ผลนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าใครอยากได้ผลตรงนี้เยอะๆก็เหมือนเดิมนะครับเติม นะฮะ68ผลฟ้านะครับถ้า ทุกคนเติมนะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่มตรงนี้ได้อีก แล้วก็จะได้ผลทองเยอะอีกนะครับ ดีอยู่เหมือนกันนะครับดีเหมือนอันนี้ผมคิดว่าอันนี้มันดีนะครับดีมากเลย ลงทุนแค่แบบน่าจะประมาณ100 กว่าบาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ต่อไปนะครับก็เป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถใช้เงินนะครับผลทองของเราซื้อได้เลยนะครับถามว่ามันดียังไงผมก็ไม่รู้แต่ ผมรู้สึกว่ามันต้องทำการ เก็บให้ครบ100ชิ้นโอ้โห เก็บให้ครบ100เศษทุกคน เฮ้ย100เศษ โอ้ เกือบหลงผิดซื้อแล้วไหมล่ะ ผมคนหนึ่งละที่ไม่ซื้ออะ <laughs> ผมพูดเลยนะ ก็จะมีไม้ตรงนี้นะครับไม้ตรงนี้ก็จะเอาไปทำเรือนะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ เนี่ยไม้อยู่ไหน ช่างมันเข้าไป ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ นะฮะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าสายเติมเท่านั้นที่จะไปอยู่จุดนั้นได้นะครับ กิจกรรมใหม่มันเยอะมากนะครับแต่ สายเติมเท่านั้นที่ไปอันนี้ก็เติมเหมือนกันนะครับอันนี้ดีหน่อยนะครับอันนี้ไม่เติมนะครับทุกคนก็แค่กดจิ้มเข้าไปนะครับแล้วกดให้มันพาเราไปนะครับหลังจากนั้นเราก็กดฟิวชั่นไปเลย1ครั้ง นะครับแล้วเราก็กดออกไปดูว่ามันได้ไหมไม่ได้นะครับเราก็กดอีกนะครับ กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับน่าจะประมาณ10ครั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ3หรือไม่ก็5ครั้งนะเดี๋ยวผมลองกด5ครั้งดูก่อนนะครับ5ครั้งใช่ไหมครับกดออกไปดู ปึ๊บนี่นะครับได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็รอวันต่อไปนะฮะมันก็จะปลด พอปลดหมดแล้วก็จะได้ตรงนี้นะครับผลทอง 5,000 ผลนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนกิจกรรมสุดท้ายก็เป็นกิจกรรมต่อจากข้างบนสุดนะครับนั่นคือกิจกรรมตัวนี้ นะครับพอเราสุ่มมาแล้วจะได้เราก็จะมาซื้อตรงนี้นะครับ แค่นี้เลยอันนี้ก็คือกิจกรรมใหม่ของเรานะครับที่ เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้เลยนะตอน1 ทุ่มของเรานี่เองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็มีอีกนะครับตรงนี้นะครับถ้าใคร สามารถเอาเศษตรงนี้ได้ก็ดีนะครับเก็บได้ครบ100นะครับก็จะสามารถ อัปเกรดเรือได้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เกี่ยวนะครับว่ากัปตันเรือต้องมาอัพแล้วทุกคนจะตามไปไม่เกี่ยวนะ ใครมีก่อนก็ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดนะครับแบบเฮ้ยพี่ เรือพี่เรือ มันไม่เกี่ยวกันนะครับมันเป็น ความสามารถของแต่ละคนเนี่ยเรือตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ย เป็นความสามารถของแต่ละคนนะครับมันไม่เกี่ยวกับเนี่ยหยกน้ำนี่ก็สำคัญนะ นี่นะครับโอ้โห ซึ่ง ผม ไม่ได้เติมมันก็เลยแบบทำไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราครบเรือ100เนี่ยเราก็จะเพิ่ม status ตรงนี้ได้ไหมครับ status บวก 5,000 status บวก 10,000เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผมไม่รู้เลยตรงนี้มัน จิ้มอะไรไม่ได้เลยมันต้องใช้นะ อ๋อเพื่อปลดล็อกไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้คืออะไรมันยังไม่ขึ้นมานะครับสังเคราะห์ ขึ้นมาแล้วเหรอน่าจะเป็นในพวกเศษเมื่อกี้แน่เลยนะครับ ที่เราเห็นกัน ส่วนเนี่ยหยกน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ในโหมดนี้แน่เลย เนี่ยโหมดท้าทายอ่ะผมท้าทายหลายรอบแล้วนะผมไม่เห็นมีใครได้ไหม มีใครได้แล้วบอกผมด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนะครับกับกิจกรรมใหม่นะส่วนมีคนถามผมว่าพี่ครับ ไอตัวนี้มันเก่งไหมพี่ผมก็ บอกได้นะครับว่ามันเก่งนะเนี่ย มันเก่งนะครับถึงผมไปถามแล้วว่า มันไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะครับมันอยู่ใน The Movie นะครับฟิล์ม Red หรือเปล่าใช่ไหม มันอยู่ใน The Movie นะเอาง่ายๆนะครับมันอยู่ใน The Movie นะครับทีเนี้ย มีคนถามว่าพี่ตัวนี้เก่งไหมผมบอกว่าเก่งนะครับแต่นี่ครับ ต้องมีแต่ครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะ support เฉพาะ กองทัพเรือนะครับ ไม่เชื่ออ่านเลยครับ ฮีโร่ เห็นไหมฮะเอาพูดง่ายๆกองทัพเรือนะครับจะได้รับความโกรธแค้นเพิ่มขึ้น 110% เมื่ออยู่ในการต่อสู้อาคาอินุคุซันอาคาอินุคุซันคิสรุนะครับจะได้รับความโกรธ2เท่า พูดง่ายๆก็คือถ้าใครนะครับที่มี3ตัวละครนี้นะครับ มา turn แรกคุณ ulti เลย ulti เลยไม่สนใจ นะครับโหดมากนะครับถ้าเป็นเลเวล2นะครับฮีโร่นะครับจะได้รับความโกรธแค้น200เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะฮะ หลังจากปลุก skill ตัวนี้นะครับก็คือน่าจะเป็น12 ดาวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับหรือไม่ก็อาจจะ10 ดาวนะครับ น่าจะ12อะไรผมว่านะ ก็จะทำการ buff พลังฮีโร่ ที่เป็นกองทัพเรือนะครับเพิ่มตีเร็ว10 Attack 10นะครับในก็คงอยู่20 วินะครับ ไม่ให้โหดได้ยังไงส่วน skill นี้นะครับเป็นการเพิ่มเลือดนะครับใน3ขวดนะครับ ถ้า ตัวนี้นะครับจัดการศัตรูได้ก็จะเพิ่มขวด ทีละ2ขวดนะครับสูงสุดได้แค่3ขวดเหมือนเดิมนะฮะ ultimate ของเขาดียังไงก็ดีนะครับคือกระแทกตัวที่อยู่ข้างหน้าแล้วไปโดนตัวข้างหลัง นะครับก็จะทำให้ตัวที่โดนกระแทกตัวที่โดนไปโดนตัวกระแทกที่อยู่ข้างหลัง โดน damage เพิ่มอีก 10% นะครับ งงไหมไม่งงนะ ก็สมมุติว่าไอตัวที่1กระเด็นไปโดนตัวที่2ไอตัวที่1ก็จะโดน damage เพิ่มอีกอธิบายอย่างนี้น่าจะเข้าใจใช่ไหมส่วนไอตัวที่2ก็โดน damage ที่มันไปกระแทกนะฮะก็พูดง่ายๆว่าไอตัวที่1อ่ะโดน damage 2ครั้งไอตัวที่2อ่ะโดนครั้งเดียวประมาณนี้แล้วกัน นะครับง่ายๆ ส่วน มันจะเก่งไม่เก่งยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าให้ผมเปรียบเทียบกับอีวานนะครับตัวนี้เก่งกว่าอีวานจริง นะครับเพราะหนึ่งเลยคือ อีวานเนี่ย มันมีแค่ skill ultimate นะครับที่จะสามารถ support ได้เพียง1ตัว นะครับและเป็นตัวที่ damage สูงที่สุดในทีมเรานะครับแต่ ตัวนี้ วงเล็บทหารเรือเท่านั้นนะฮะนี่คือความเก่งของแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเก่งเหมือนกันนะครับตก meta กันละนาวนะฮะจังหวะนี้ ก็ตอนนี้ก็ยัง ตอนนี้ผมสิ่งที่ผมคิดนะครับผมก็ยังคิดว่านะครับถ้าใครมีเงิน แบบสุลต่านเลยนะครับตัวที่เก่งที่สุดนั่นตอนนี้นะครับก็คือโซโลล่างอาชูลูนะครับ นี่ฮะโซโลล่างอาชูลูนะครับ ถ้ามีเงินนะครับแล้วปั้นได้ถึง12ดาวตัวนี้ผมบอกเลยว่า ต่อให้เป็นกราฟก็เอาไม่ลงนะครับ โอเค นะฮะอันนี้ประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่มีใครผมยังไม่เคยเห็นใครปั้นถึงขนาดนั้นนะครับเพราะมันใช้เงินเยอะ นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอันดับหนึ่งกัน นะเขาก็ยังเป็นทีมเดิมๆอยู่ครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะ ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันโกงที่สุดแล้วนะฮะ โอ้โหตั้งแต่เปลี่ยนชุดมานี่เท่จริงๆนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ยังไงก็ อีกทีนึงนะครับทุกคนก็ต้อง สู้ๆกันต่อไปนะครับเป้าหมายของเรามีไว้พุ่งชนนะฮะ และผมก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงเอาตัวนี้เข้ามานะครับแสดงว่า ตัวต่อไปเนี่ยผมว่ามันต้องมีจุดพีคในเนื้อเรื่องนะฮะหมายถึงว่าในเกมนะครับ ที่เขาเอาตัวนี้มาเนี่ย เหมือนเขาเอามาล่อซื้อนะจริง เนี่ย เหมือนเขาอยากให้เราสุ่มตรงเนี้ย แบบสุ่มไปเฮ้ยเราให้มันสุ่มดิเอ้ยสุ่มไปเลยเอ้ยสุ่มไปเลย อ่ะสุ่มไปเลยดิรออะไรล่ะ นี่ไงนี่ไงเกลือเห็นนะ เฮ้ยมัน โอ้โห เอาก็สุ่มไปดิโหปวดหัวเลย ตรงนี้ก็ไม่มีนี่ครับนามิ มีคนถามว่าสุ่มนามิตรงไหนนี่เลย นะครับนี่ สามารถกดได้เลยนะครับนามิตรงนี้นะครับสามารถกดสุ่มได้เลย นะตอนนี้นะครับนามินะครับ ถือว่าไม่รู้ไม่ชี้แล้วกันผมไม่พูด <laughs> ไม่รู้ไม่ชี้แล้วกันตามใจนะครับใครอยากเล่นก็เล่นได้เลยนะครับ ใครอยากเล่นตัวไหนเล่นครับไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วกัน นะฮะง่ายๆ easy อ่ะกดเลยแล้วกันนี่เป็นไงได้แล้ว นะครับผมก็ได้ตัวมันมาแล้วนะครับทุกคน ความเก่งมันอยู่ที่แห่งหนใดผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่เอามันมาไว้ก่อนเพราะว่าผมคิดว่าผมกำลังจะเล่น หน่วยกองทัพเรือดูดิโอ้โหคิสรุผมนี่น่าจะสีดาวแดงได้นะคิสรุเนี่ย แล้วก็ น่าจะเป็นฟูจินี่ก็จะสีดาวแดงได้ส่วนคูซันนี่โอ้ น่าจะนานเลยครับคูซันไม่มีตัวเลยนะฮะนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมใหม่กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับทุกคนไปนอนนะครับพักผ่อนดึกแล้วนะฮะตอนนี้ ก็เวลา กี่โมงแล้วเนี่ย 2 ทุ่มนะครับทุกคนยังไงก็ฝันดีกันนะครับทุกคนอย่านอนดึกนะฮะ พักผ่อนบ้างนะครับอย่าเล่นแต่เกมนะทุกคน <laughs> แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ กัดดูด บาย
Get any closer.